พอฝนตกติดติดกันหลายวัน ไม่ได้เข้ามาหญ้าเริ่มรกอีกแล้วนะ หญ้านี่ขึ้นไว ได้น้ำได้แดดสลับกัน ที่ไหนบวชนาคเสียง เครื่องเสียง หญ้าเริ่มขึ้นอีกแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรเรามีตัวปราบวัชพืชอยู่ ตัวปราบวัชพืชนี่
แหม
ต้องจัดการวัชพืชให้หมด
เดี๋ยวรอฉีดฉีดยาก่อน
สั่งเก้าอี้ไม้สักมาให้นะ
โอ๊ยไม่เอา
ร้อยแปดสิบบาท
ไม่ต้องอะไม่ต้องอะ
เฮ้ยดีด้วยดีแข็งแรง
ไม่ต้องของมาเยอะแยะ
คนสวนผมเนี่ยไม่มีพักเช้าก็ต้องหาอาหาร ให้คนทางบ้านรับประทานเสร็จแล้วต้องมา
ไม่ได้หากินกันไม่ได้
ใช่
ตั้งแต่โตป่านนี้ยังกิน
ใช่ ถ้าไม่มีมาดามหาให้กินนี่อด แต่รกเร็วมากเลยนะ
ไม่มันได้ผลมันฉ่ำถึงรากเลยไงมันก็เลยงามและอย่างไอ้กระถินนี่มันงามอยู่แล้ว
ใช่ อืม
ไม่หรอกว่าเดี๋ยวรอฉีดยาเอาต้นไม้มาลงก็เลยเออทำซะเลยมันจะได้ไม่ยาวมากมันจะได้เร็วขึ้นไง
อืม อ๋อ ใช่
เพราะถ้ายามทำช้าอันนี้ก็จะกะว่า จะทำสักวันหนึ่งอะแล้วพรุ่งนี้ถ้าไม่ตกก็จะเข้าร่องต่อทำต่อ
อ๋ออันนี้ต้นอะไรมา ไอ้ของเก่าใช่ไหมไอ้ลงใหม่ตรงไหน
นี่ไงมีมะนาว
อ๋อที่ลงใหม่เนี่ยนะ
แล้วก็ย้ายละมุดมาจากฝั่งบ้านที่บ้านสามต้น แล้วก็มีเงาะมันเหลือสองต้นที่มันรอมันฟื้นก็เลยเอามาลงสองต้นเหลือสองต้นสุดท้ายที่ไม่ได้ลง
อ๋อนี่ อ๋อ เนี่ยเหรอ นี่มะนาวค้างคุดใช่ไหม
มะนาวไม่รู้เขามันน่าจะขึ้น
ไม่มะนาวค้างคุดมนุษย์ค้างขาว
เออ มันนี่น่าจะเป็นมะนาวเม็ดเพราะว่ามันมาจากกระถางที่วัดมันเอามา
เอามะนาวเม็ดเหรอ
แล้วเอาไปเป็นส้มจี๊ดหรือเปล่าวะก็ไม่รู้ว่ามาว่าเป็นมะนาว
อ๋อ อืม
อีกสองต้นตรงตรง
เป็นส้มจี๊ดไม่เป็นไรอย่าเป็นส้มเช้งอ่ะ
มุมโคก
แต่ตลกดัง
มุมโคก
แก๊งสามชาติ
แต่ต้นนี้ใหญ่กว่างามกว่า
อืม
มีต้นยอมีเกาลัดด้วยนะ
อืมไหนตรงไหนเกาลัด
นู่นริมนู่นสี่ต้น
อ๋อ
อันนี้ต้นมะม่วงหิมพานต์เห็นลูกไหมเก็บเม็ดป่ะ
เนี่ยเหรอ
เราอยากรู้เป็นยังไงเราก็ต้องลองมาปลูก
ไหนม่วงหิมพานต์แล้วนี่ต้นอะไร
นี่ไง นี่ไงเนี่ย
แล้วนี่ต้นใหญ่ต้นอะไร
ภูมิใจที่สุดเลยเนี่ยที่มีต้นที่รอด เนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออลูกมันกินได้
เออใช่นี่มันโดนแทะไปแล้ว
ลูกมันกินได้จริงๆนี่ก็กินได้แต่เขาไม่นิยมกินเขานิยมให้วัวกิน
อ๋อกินเม็ดใช่ป่ะอ๋อ
แล้วก็บิดบิดอย่างนี้ถ้าแบบเป็นสมัยโบราณเขาก็จะเอาไปเผาหรือไปคั่วใส่กระทะใหญ่ๆคั่วคั่วแล้วน้ำมันมันก็จะออกมา
อืม อืม
พอน้ำมันมันออกมาบางทีไฟมันจะแรงเพราะมันน้ำมันมีน้ำมันไง
อืม
เออคนเขาก็ใช้เผาถ้าเป็นแบบโบราณนะถ้าสมัย
เนี่ยดูใกล้ๆสิ
สมัยใหม่นี่เขาก็
เนี่ยเหรอ
เขาก็อบไงไปเข้าเครื่อง
ไอ้ที่ไปทอดเม็ดเล็กไอ้ที่เขาขายกันถุงละห้าบาทนะนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่เม็ดข้างในมันอยู่ข้างใน
อ๋อที่สี่ห้าเม็ดห้าบาทนะนะ
เออนั่นแหละอันนี้เคลือบเคลือบมันก็จะเป็นน้ำมันถ้าเราเวลาไปคั่วโดนความร้อนจะเป็นน้ำมันน้ำมันมันจะออกมา
อืม อืม
เออแต่ไฟมันถ้าถ้าเยอะๆมันจะมันจะร้อนแล้วไฟมันจะลุกเลยแล้วเวลาเขาเขากินเขาจะคว่ำปึ๊บ แล้วคว่ำจากคั่วเสร็จแล้วแล้วเขาจะ คว่ำให้มันดับแล้วพอเย็นเขาก็จะมาแกะเม็ด แบบโบราณนะแบบไอ้นี่
อืม
เก็บไปสองรอบสามรอบแล้วยังไม่ได้ไอ้นี่เลยสักรอบเลย
อืม
ไม่ต้องจะใช้สองปี
แต่เม็ดก็ใหญ่เหมือนกันนะ
ไม่แต่นี้มันมีข้างในอีกนะไม่ไม่ใช่
อ๋อเม็ดข้างในด้วย
ใช่มันก็มันจะต้องกับเปลือกนี่ต้องเอาออกอีก
อืม
แต่ว่าเผาไปเลยเผาทางนี้ไปเลยหรือคั่วทางนี้ไปเลย
อ๋อเม็ดมะม่วงหิมพานต์
เอาไปล้างแล้วก็เออคั่วอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันสุกไอ้ข้างนอกมันก็จะไม่ไหม้แล้วมันจะมีน้ำมัน
อืม
เนี่ยแล้วก็จะไปแกะเอาเนื้อข้างในมันอยากรู้เป็นยังไงเราดูแล้วก็เอามา เนี่ยเป็นต้นที่
อ๋อรอดอยู่ต้นเดียว
ที่ไม่ปลูกชุดแรกก็มีกระท้อนมีสาเก
อ๋อ
สาเกมันโดนไอเนี่ยหญ้าเถาผ่านโตแล้ว โตแล้วแล้วตอนนี้ เนี่ยมันขึ้นอยู่กระดงกระถิ่นอย่างเงี้ยมันก็ล่มใช่ไหมล่ะตอนนี้เราไม่ได้ทำร่มมันเราก็เห็นมันโตแล้วเราก็เลยเออไม่เป็นไรมั้งก็ตัดโล่งก็โล่งอย่างเงี้ย
อืม ตาย อ๋อนึกว่าตาย
มันโดนแดดมันสู้แดดไม่ไหว
อ๋อตายไปแล้ว
ใบมันก็ไหม้เออ
เออแต่ต้นนี้น่าจะรอดแล้วล่ะใหญ่ขนาดนี้
แล้วโอ้ย รอดแล้วหลายปีแล้ว
ใช่ใหญ่ขนาดนี้
รอบนี้หลายปีแล้วนี่ก็ไว้
นี่มันแข็งแกร่งแล้ว
ไว้มันออกลูกหมดแล้วเดี๋ยวค่อยแต่งกิ่งมัน
ใช่ผ่านโควิดมาได้นะ
เออแต่งกิ่งมันอุ้ยหลายปีสองปีสามปีแล้ว เม็ดเต็มเลย
อืม
เราจะลองไปทำดูอยากทำอยากดูอยากรู้เป็นยังไง
อืม
ดูไปหาข้อมูลมาเห็นก็ทำแล้วมัน
อ๋อที่มันหล่นก็มี
ใช่มันสุกมันก็ร่วงนะเนี่ยเราก็เก็บ มันหอมเลยนะลูกแดงๆมันหอม อืม ซื้อมาต้นอยากรู้นะว่าต้นมันใหญ่
นี่จะทำสะพานข้ามตรงนี้แจ่มเลยเนี่ย เดินเข้าหลังบ้านเลย
เพื่อหาไม้ยาวๆมาทาบกันได้
เออแค่ไม้ก็ได้เลย ต้นตาลอะไรพวกนั้นเนี่ย
ต้นนี้นึกว่าจะถึงไม่ถึงเอามาจะทาบไม่ถึง
อืม ฮะโอ้โหแต่ต้นตาลเราไม่ได้ปลูกอะ
เดี๋ยวรอก่อน
ยาวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอปลูกต้นตาลก่อน นึกว่ามันจะถึงไม้อันนี้เอามาแล้วไม่ถึง
ยากขึ้นเร็วมากเลย อากาศดีมากเช้าเช้า แปดโมงครึ่ง แดดอ่อนๆวันนี้น่าจะไม่มีฝนหรือ ไม่แน่เพราะว่าประกาศเป็นหน้าฝนเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ลมเย็นดีมากเลยเช้าเช้า ออกซิเจน โอสามเลยนะนี่โอโซน ไม่ใช่ โอ ทู โอ ที โอ ทรี เลยเนี่ย
งามเลย ขึ้นง่ายมัน สายพันธุ์เขาพัฒนามาในไทยได้เป็นสายพันธุ์ไทย
อ๋อ
ปลูกได้ทุกพื้นที่ ปกติจะมีต่างประเทศใช่ไหม มาลาคี ต่างประเทศนี้ก็ เขาพัฒนาสายพันธุ์มา ให้ปลูกได้ในไทยปลูกได้ทุกที่พื้นที่ นี่นะสี่ต้น
ได้ทุกที่ยิ่งกว่าสามสิบบาท
ใช่
สามสิบบาทรักษาทุกที่อันนี้ปลูกได้ทุกที่
ใช่ เราก็อยากลองปลูกทำไมมะม่วงเยอะแยะกินไม่ทันสองต้นก็กินไม่ทัน
อืม ใช่ มะม่วงไม่ไหวแล้วไปเททิ้ง
ทำไมมันเหมือนกันหมด อืม
<laughs> เล็กกิโลละบาท
ใช่ปลูกก็เหมือนเหมือนกันหมด
ใช่ นอกจากเรามียังเอามาให้เราอีกโอ้โห
มันจะไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวใครเขาไม่ถึงหูบางทีก็เขา
ใช่
เขาก็แบ่ง
ก็มันเยอะทุกบ้านไงมันงามไง
มันดกนะ
ใช่เขาก็อยากให้เราแหละมันของมันเยอะ
ค่ะ
อยากได้ช่วยกันกินไง
อืม
แต่มันเลยล้นตลาดไปเลย
ใช่ จะดูเลยดูดูเส้นที่สารศาสตร์นะ
อืม
แต่เอ็มเส้นสารศาสตร์เส้นว่าสีเขียวจะวิ่งมาเส้นนู้นน่ะ มะม่วง ลงมะม่วงเต็มเลยน่ะ
ก็ใช่เลย มันเยอะมาก
เองจะต้องดูเจ็ดสงนะถ้าปลูกเป็นแถวๆนั้นเจตนาปลูกแบบว่า
อืม
ปลูกเขาเรียกอะไรปลูก นั่นแหละ
ตอนมันแล้วโอ้โห
เราไม่ได้ปลูกเพื่ออย่างนั้นเราปลูกจริงๆเราปลูกแบบอยากหาอะไรที่มัน
ต้นมีไม่กี่ลูก อืม
เนี่ยต้นลำไยมันจะช้าหน่อยมันมันต้นเล็ก
อ๋อมีลำไยด้วย
มีลำไยลำไยบ้านลำไยสตาร์หรือลำไยที่
อ๋อ
มันจะเป็นสีม่วงเปลือกจะเป็นสีม่วง
ไม่ใช่ไหทองคำนะ
ไม่ใช่ไม่ปลูกอันนั้นไม่ปลูก
นี่
อันนี้อันนี้ต้นไอ้นี่เซียนท้อ
อ่า
ไอ้นู้นน่าจะเป็นมะปรางขุดมาจากข้างสวนมันขึ้นเอง
อ่า
แล้วก็นู้นต้นยอก็เลยมาปลูกปลูกไว้แล้วกินได้ก็ทำแบบในหลวงอะบอกว่ากินทุกอย่างที่เราปลูกอะปลูกทุกอย่างที่เรากิน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็
ให้หนอนกินหรือคนกิน
อะไรนั่นแหละก็กินทั้งนั้นแหละคนก็กินแต่พ่ออาจจะไม่มีสิทธิ์ค่อยได้กินเพราะออไม่ได้เก็บไปให้คนปลูกมักจะได้กินเพราะว่า
อ๋อ นี่
เจอทำอันไหนกินได้เลยก็กิน มันก็เอาไปทำกิน อะไรอย่างเงี้ย พ่อไม่ใช่สายผักมั้ง
จ้า
เออ
เพราะสายเนื้อ
เออก็เลยไม่ค่อยได้กิน
ถ้าม้าด้วยก็ยิ่งดี
เออ
<laughs>
เอาเข้าไป นั่นแหละเดี๋ยวงานเราเสียไม่ได้งานเราตั้งใจไม่งาน
ไปละ
เดี๋ยววันมันไม่ ไม่แล้ว
เดี๋ยวเปิดร้าน
ข้างๆช่างมันเถอะเอาเอาข้างบนเพราะข้างๆเดี๋ยวจะเอาวาเอายา
อืม
อันนี้ก็จะฉีดยาแต่ยา
นี่กระถินไม่ใช่เหรอเนี่ยพวกกระถินอืม
ก็ฉีดนะเดี๋ยวจะตัด ข้างๆก็ฉีดยาเดี๋ยวฉีดในโคกก็ฉีด
อืม แต่เอาไว้ไม่ได้หรอกเอาไว้มันก็รกไปอีก
ใช่อุ้ยใครจะเอาไว้
ใช่มันเยอะมาก
ไม่ได้เอาไว้ตัดหมดแล้วไม่เอาแล้ว
ใช่ กระถินมันเยอะ
เพราะว่าช่วงนี้กินผักเยอะก็ไม่ได้อีก
ใช่เดี๋ยวเป็น
มันสูง
เกาอีกฟอเล็กอีก
ใช่มันกดไอ้นี่มันไอ้กระเหล็กมันสูง
ใช่
เสียดายของชอบไปด้วยนะ เนี่ยของชอบทั้งนั้นเลย ต้องได้
อืมมาแล้วก็ คืบหน้าไปมากแล้วนะ ช่างกำลังทำงานนะ ตอนนี้เราก็ ฉาบด้านนอก ต้องสูบน้ำขึ้นไปผสมข้างบน